มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วมาเลย มาแล้วมาแล้ว งับ ได้แล้วได้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งับได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ปองปายมาทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง มื้อนี้ทางสองวิถีชีวิตบ้านนอกสิพาพี่น้องมา อยู่นกแอ่นระว่างับ ขายนกแอ่นพี่น้องเอ้ย นี่ตะนางหรือว่าตะข่ายเนาะงับนกแอ่น วิธี ดักนกแอ่นก็คือ จังซี่แหล้วเอาไม้ตอมามัดไว้เนาะ งับพอมัดไว้แล้วก็เปิดเสียง เอ็ม พี สาม ให้ มันได้ยินเสียงมันก็มามาลงต่ำแล้วก็จะงับขึ้นมาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแม่ต่อ แม่ต่อก็มัดจังซี่พี่น้อง ตอนนี้นกแอ่นคอพี่น้อง แอ่นคอ นี่แล้วแล้ว นกแอ่นแล้วพี่น้อง ว่าพี่กายนี่ก็โอ้ยสองสามคลิปพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปีนี้ก็ครั้งแรกพาพี่น้องมานะ ได้ยินเสียงมันก็สิบินประมาณนี้แหละพี่น้อง อ๋อจังไดก็รอลุ้นกันพี่น้องเอ้ย โอเคมาตัวหนึ่งบ่ทันพี่น้อง บ่ทันงับเนาะบ่ทันอยู่ คันโนง่ายๆเอาแม่โอ้ยังบ่ลงลงบ่ต่ำ อ๋อบ่มีหลายปานใดนะพี่น้อง สามสี่ตัวเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วลองเบิ่งว่าสิได้บ่ โอ้สูงลงต่ำ เอามา ได้บ่ดิ โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้ว มาแล้วมาแล้วงับ เอา ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง สองตัวละ หมดละ โอ้ได้สองตัวแล้วหมดแล้ว หารุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะได้สองตัวแล้ว แล้วแล้วแล้ว <laughs> บ่ทันบ่ทันพี่น้องเลยทันไทยพี่น้องเบิ่ง ได้สามตัวแล้วพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง ลงต่ำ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  โอ้สูงโหดเนาะ สองตัวสามตัว โอ้ สูง สามตัวพี่น้อง มา เอาเอามันเอาโอ้ สูงโหด โอ้มาสามตัว สูง โอ้มาแล้วมาแล้ว ตายอยู่แล้ว ไปแล้ว โอ้ <laughs> บ่ได้ผ่านไปแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไปแล้วบัดนี้ เป็นฝูงเลย อ่าลงไปพุ่นเลย ไปพุ่นหมดแล้ว โอ้ได้ตัวเดียวไปเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้สูง อ๋อ ไม่ยอมลง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาไป ได้แล้วมาได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ เอาแม่มาโอ้ยสูงเลย โอ้ยบ่ลง มาดิ เข้าไปพี่น้องบ่ค่อยเห็นปานใดนี่ ตาบ่ดีบ่เห็นเลย อ้าวไปไสละ อุ้ย ลงไปพุ่นพี่น้อง มาหลายบ่ลง ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว คนสะเลยพี่น้อง ไปแล้ว หมดแล้ว มาเธอโตสองตัวพี่น้อง แล้วได้แล้วพี่น้อง อ๋อสองตัว ตัวเดียว เฮ้ย สองตัวได้ตัวเดียว สองเมื่อกี้ อืม สองตัวได้ตัวเดียวเว้ย โอ้ขาดหลายบาท ขาดสามสี่บาทละ คายน่าจะได้ดีนะ คายหนึ่งเนาะ สองคาย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไปพุ่น กายเลย โอ้ได้สองตัวพุ่นนะโอ้ยพุ่น พุ่นเอาบักลาย กี่ได้ตัวหนึ่งพี่น้องบ่ทัน ถ่ายให้เบิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งับได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง สองตัวเมื่อกี้นี่พี่น้อง ไปแล้ว อ่าพลังผลของการ ดักนกแอ่นหรือว่าอยู่นกแอ่นเนาะ ได้นกแอ่นประมาณ สิบปลายสาวตัวนะพี่น้อง อ่าใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สวัสดี